อันนี้เป็นเครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้า 220 โวลต์ วางสายกาวครับเครื่อง วางชิ้นงานที่เราต้องการ จะเชื่อมนะครับ เปิดเครื่องแล้ว อุปกรณ์ในการเชื่อมควรจะมีหน้ากาก ป้องกันแสงนะครับถุงมือป้องกันสะเก็ดพอดี ยังหาไม่ได้ <laughs> เปิดเครื่องนะครับ ใส่ ตรงด้ามที่ไม่ได้มี เหมือนพุ่มนะครับ ใส่ลงไปครับ วางปลายทูบเชื่อม เอียงประมาณ 45 องศานะครับ ติดอันนี้
ทำไปเลยครับเดี๋ยวไปตัดออกตอนที่มันติด
เอานี่แล้วกันนะ
ครับผม
โอเคนะครับ